เอาน้ำตาลดับแล้วเหรอเนี่ย เราจะจัดการนางยังไงดี นึกออกแล้ว งั้นเราจะเตะน้ำตาลออกจากกลุ่มดีกว่า นี่แน่ ไว้สมน้ำหน้า นอนต่อดีกว่า
อ้าว ใบเตยทำไมเธอตื่นเช้าจัง
พอดีเราชอบตื่นเช้า
อ๋อโอเค
อ้าวใบเตยแล้วน้ำตาลไปไหนล่ะ
น้ำตาลไปหาข้าวกิน
อ๋อ เรานึกว่าน้ำตาลหายไปไหน
อ้าวทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ใครเตะฉันออกจากกลุ่ม แล้วเราจะอยู่ไหนล่ะทีนี้ ฮู้ฮู้
เอาน้ำตาล
เอาเลย
ทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ใครไม่รู้เตะฉันออกจากกลุ่ม
งั้นฉันจะพาเธอเข้ากลุ่มใหม่นะ
โอเค
เอาน้ำตาลมาแล้วเหรอ
มีคนเตะน้ำตาลออกจากกลุ่ม
ใครล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนวันนี้วันเกิดเรานะ
งั้นฉันจะเติม Robux ให้เธอนะ
เราด้วยเราด้วย
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
เธอไปแต่งตัวเลย
เธออิจฉาเราเหรอใบเตย ฉันไม่ได้อิจฉา อืม ฉันมาแล้ว
งั้นเรามาแนะนำตัวกันใหม่เถอะ
โอเค
เราชื่อเนยอายุสิบแปด
เราชื่อท็อปเทนอายุสิบเก้า
เราชื่อน้ำตาลอายุสิบแปด เธอสิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ เธอลืมไปแล้วหรือไงว่าวันนี้วันเกิดฉัน เออเออสิบแปดก็สิบแปด เราชื่อ
เธอเงียบทำไม
เราชื่อแอนอายุสิบแปด เธอจะบ้าเหรอ เธอชื่อใบเตยนี่
บอกความจริงกับพวกเรามานะ
ก็ได้ ความจริงเราชื่ออ้วน
อายุเธอล่ะ
เราอายุหกขวบ
แล้วหน้าตาแท้ๆจริงของเธอล่ะ
นี่ไง
แล้วทำไมเธอต้องโกหกพวกเรา
เพราะเราชอบทับเทน
แต่เราไม่ชอบเธอ
แล้วเธอชอบใคร
เราชอบน้ำตาล
อีน้ำตาลแกแย่งแฟนฉัน
หยุดได้แล้วอ้วน พี่จะเตะน้องออกจากกลุ่ม